ร้องดังๆนะว่า
ว่าสายตาเธอมองที่ไรก็ใจสั่น รู้บ้างไหมที่คุยกับฉันทุกวันทุกเพลงที่เธอชอบฟัง ฉันจำได้หมดนะ
ทั้งที่เราอยู่ด้วยกันแทบทุกวัน แต่เวลาใครถามเธอก็บอกว่าเพื่อนกัน อยากจะรู้ที่ทำมันเพื่อนมากไป
ทุกคนก็จะไม่ได้คิดอะไรไม่ใกล้ทำไมเล่นกับใจอย่างนั้นว่าไม่ได้คิดอะไรอย่าจ้องตากันก็มันหวั่นไหวนะเธอ
ว่าไง
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก
ถามกันบ้างหรือยัง
ให้เธอไปได้เยอะแต่แค่เพื่อนเองรักบอกให้เธอฉันคิดไปมากกว่านั้นไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแกขอเป็นแฟนได้ไหม มันก็มีตั้งเยอะพอเธองั้นช่างเถอะขอโทษทีที่แค่ไม่ได้เกินเพื่อนกัน
เราจะเอาหน่อยมา
นี่จะไม่รู้จริงๆหรือแกล้งไม่รู้
ไม่รู้
ก็ทำตลอดแล้วมันก็จะชัดไปหรือจะรู้ว่าชอบใช่ไหมไม่ใช่ความรู้สึกฉัน
อาจริง
ที่ขอให้ไปรับส่งที่พูดว่าฉันมันเสียเสียน้ำมือเป็นห่วง
อย่ามาบอกไม่คิดอะไร เพื่อนรักอะไรที่ไหนทำกันอย่างนั้น
แค่จะไม่ได้คิดอะไรไม่ใกล้ทำไมเล่นกับใจได้ ไม่ได้คิดอะไรจ้องตากันก็มันหวั่นไหวนะเธอ
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่า
ใครเพื่อนแก
ถามกันบ้างหรือยัง
ให้เธอไปได้เยอะแต่แค่เพื่อนไม่รักบอกให้เธอฉันคิดไปมากกว่านั้นไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก
ขอเป็นแฟนได้ไหม
มันก็มีตั้งเยอะ
พอเธอ
งั้นช่างเถอะขอโทษ
ช่วยกันบอกมา
ว้าวว้าวนานานาสวยงามมากว้าวว้าวนานานา ว้าวว้าวนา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 
ว้าวว้าว
อยากขอเสียงดังๆพร้อมกันว่า
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อน ถามกันบ้างหรือยัง
ให้เธอไปตั้งเยอะแต่แค่เพื่อนเองรัก
บอกให้ใจฉันคิดไปมากกว่านั้น
ไม่ได้อยากจะเป็น
ว่าแกว่าใครเพื่อนแกขอเป็นแฟ ได้ไหม เพื่อนก็มีกันเยอะพอเธอนั้นก็ช่างเถอะขอโทษทีที่แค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 ่
เธอไม่ได้รัก ใจฉันคิดไปมากกว่านั้น ไม่อยากจะเป็นแค่ว่าใครเพื่อนแก ก็มีตั้งเยอะพอเธอนั้นช่างให้ฉันไม่ได้คิดแค่แค่คำว่าเพื่อนกัน
สวัสดีค่ะพวกเราแบม วู้ฮู้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ติดคอ
เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำตัวกันเอ่อรายคนก่อนแล้วนะคะ
ได้ครับเริ่มจากทางนู้นทางนู้น
เริ่มจากคนนู้นคนนู้นค่ะพี่
เริ่มเลยครับ แนะนำตัวเลยครับ
พี่พี่คนนั้นเริ่มเลยค่ะค่ะค่ะ
ริมสุดเลยครับที่
เดี๋ยวเราแนะนำตัวเรียงกันมาทุกคน
ต้นแถว
เออ
นะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ คุณก่อน เอาคุณก่อน คุณก่อน คุณก่อน
สวัสดีครับผมอาร์ตี้วงแบมครับ
สวัสดีค่ะ มางวงแบมค่ะ
โอ้โหชูนโคตรโมงเลย
ว่าแล้ว ว่าแล้วเชียว
ก็บอกให้เริ่มจากทางนู้นนี่ไง
ทำดีๆทำดีๆ
สวัสดีครับปาอุมแบมครับ
เออ
โอ้ยนี่คุณแต่งตัวเป็นนี่นี่เลยนี่
เออ ฉัน อะไร
ฟินโซนนะ
ฟินสโตนครับผม
เอ่อผู้ผู้โดยสารคะ พอดีว่าสายการบินเรา
อ๋ออันนี้อยู่บนเครื่องบินเหรอครับเนี่ย
อยู่สายการบินเราไม่ให้เอาหมาขึ้นมาบน
ผู้โดยสารคนไหนรู้ตัวว่าเป็นหมาก็นะลงลงจากเครื่อง
เฮ้ย อันนี้เราแต่งตัวเป็นอะไรมีใครรู้ไหมคะ สกูบี้ดู สกูบี้ดู เออ แล้วถ้าสกูบี้ไม่ดูทำไง เป็นไง อ่ากลับเลย กลับเลยเออ
อะไรครับเนี่ย
อะไรล่ะเนี่ย
ตลกหรือยังวันฮาโลวีน
ตลก <laughs> แล้วมันมีหน้ามาถามมันเนาะว่าตลกหรือยังอะ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นเวลาเนิ่นนานเหมือนกันที่พวกเราแบบว่าไม่ได้มาร้องเพลงที่สยามแบบนี้
จริงครับ
เนาะเนาะเนาะ
บรรยากาศมัน fulfill เหมือนเดิม
ถูกต้อง ถูกต้อง
ขอบคุณทุกคนที่เมื่อกี้ช่วยกันร้องนะครับมีใครไม่ช่วยกันร้องไหมครับเมื่อกี้
ขอขอเสียงคนไม่ช่วยกันร้องหน่อยแล้ว
เมื่อกี้มีใครไม่ช่วยกันร้องยกมือขึ้นมาครับ
เอออ้าวเฮ้ย มีเฮ้ย
มีด้วย
ไม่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 ช่วยร้องไม่เท่าไหร่
มีด้วย
ก็กล้าเนาะกล้าก็ส่งเสียงออกมาเนาะ
ไม่เป็นไรนะคะ ก็
เออ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรคนไทยด้วยกันนะคะ เราไม่กดไม่ถือโทษ
วันนี้เราได้โจทย์มาว่าต้องพูดเยอะๆหน่อย
ใช่ครับ
โอ้ยทางถนัดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชอบเลยชอบเลย
ทางขนาดเลยเนี่ย
ก็จริงๆแล้ววันนี้เวลาเราแบบว่ามีไม่มาก
ใช่ เราไม่ได้ขนมาแค่เพลงเดียว
ใช่แล้ว
เราขนมาสองเพลง
ใช่ เพลงครึ่ง
สองเพลง
สองเพลงสองเพลง
โอ้ยเยอะร้องไงหมดเนี่ยอืม
แต่ แต่เพลงต่อไปนี่คือสามารถเต้นได้นะทุกคนเคลียร์พื้นที่แล้วเตรียมเต้นได้นะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เพลง
ใครใครเต้นเพลงนี้ได้บ้าง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพลงไอ้นี่ดิไอ้อะไรนะ
ไอ้นี่ไงเพลงนี้ไงอาชู
อ๋อ
เอามาเอามา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอะไร อ่ะก็จริงๆแล้วพวกเราเนี่ย มีซิงเกิลเดี่ยวด้วย
มี solo project กันด้วย
ถูกต้องคือช่วงนี้เป็นช่วงของการแบบว่าปล่อยเพลงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูที่ดูทางเออว่าแบบว่าพออนาคต
เออมันจะ
เออเดี๋ยวก็
เออมันจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ปล่อยมาแล้วนะคะสองคนของวงแบมก็คือมีของมางนะคะ มีใครเคยฟังเพลงเจ็บก็สิอดเอาไหมคะ
ไหน sample
เฮ้ย
sample ทุกคนร้องพร้อมพี่มังได้ไหม พูดเองนะ
พูดเอง
ลองไหมลองไหม
พูดแล้วนะ
พร้อมนะครับ
หนึ่งสองสามเจ็บก็สิอดเอาโห
เออ
ก็สาวย้อนเขาบ่หา
ทวงงานกันไปทวงงานกันไป
มาซาบน้ำตาเจ้าของก็ลองอยากไปฮักเอง
เขาเน้นอัพกว้างนะ
เจ็บก็สิอดเอา ถึงเหงาก็คงบ่ตายบ่โดนก็หายคือว่า ไอ้คนบ่มีปัญญา บ่ต้องเก็บมาหัวซาโตแล้วก็อดเอา สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย
เห็นเธอมีเรื่องในใจ มีอะไรที่เราเราฟังไหมเพราะเราอยู่กัน all night จัดมาไม่ว่าเรื่องราวแบบไหนเริ่มไป มาเลยเราคอยชมเธอไม่ต้องห่วง อยู่ยาวได้เลยเราคอยเติมเธอไม่ต้องห่วง
ใครไม่เอาเราไม่แคร์แกต้องไปสุดพี่บ้า let's go
ลองแค่ตามยังมีสาวหรือยัง
อันดูก็อะไรกันวะ
แต่ไม่โลที่น้องพี่น้องนี่
น้องเบลน้องมา
น้องนิ่งน้องแรกน้องนิ่ง ว่าตายที่เบาไปเว้นด้วยกันแต่รถเครื่องสักคัน โอเค yes man
ใจจะแรงจะมาจะอุจะอีก็เจ้าใจมาดีขอที่ยังไปก่อนขอตั้งเบอร์ขอตั้งไลน์ก็ใจละอ่อนตาตอนยอนยอนยอนใช่แค่เราแค่อู้แค่จะจะจะอีกหน่อยที่ให้เอาเอาให้ปักใจมาหุ่นก็ได้เลยจ้ะสีเพียงที่เวอร์แย่เป็นไฮโซมาเถอะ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 วันนี้จัดไปคืนนี้มันใหญ่ไปไว้กับก่อนแกคืนนี้ว่าไงว่าไงไม่ตัวเลยใจว่าก่อนแพ้คอยเธอใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปซอยเธอใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปสุดสยามฮาโลวีนไหนเล่าพร้อมกัน one two three
ไหนเล่าไหนเล่า
ดังอีก
Yeah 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 ไหนเล่าไหนเล่า
อันไหนเล่าไหนเล่า ดังๆมา
ไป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  Hey
วันนี้จัดไปคืนนี้มันใหญ่ไปไปก่อนแพ้คืนนี้ว่าไงไปตัวมันใจไปก่อนแพ้ปล่อยเธอใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปซอยเธอใครไม่เอาเราไม่แค่แกต้องไปวันนี้จัดไปคืนนี้มันใหญ่ไปไปก่อนแพ้คืนนี้ว่าไง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ